กราบเรียนน้องๆ GenZ ที่กำลังเจ็บปวด จากคำดูถูก
งานง่ายๆอย่างนี้ยังทำกันไม่ได้เลย
ปกติ
บ้างเขาว่าเป็นเจนที่ไม่อดทน ไม่สู้งาน ทั้งที่ตั้งใจทำงานหนัก หลังขดหลังแข็ง
สามเดือนออก
ขอเรียนเชิญคนรุ่นใหม่ทุกท่าน มาร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ ด้วยแผ่นทองคำเปลวรุ่นพิเศษมีรูระบายอากาศ ซึ่งได้ทำพิธีปลุกเสกปลุกพลังบวกมาเรียบร้อยแล้ว แค่นำแผ่นทองนี้ไปปิดที่หลังพระ ซึ่งก็ไม่ใช่พระที่ไหนไกล แต่คือความพระยายามของคุณเอง
โอนแล้วนะแม่
ไม่ว่าจะปางแบกบ้าน
โปรเจกต์นี้นะครับผมผมมั่น
ปางอุ้มทีม
ร้อยสาม
ปางโอเค หรือ ปางตาย ถึงใครไม่เห็นความตั้งใจ แต่เราเห็น และขออวยพรวัยรุ่น ขอจงเห็นค่าในตัวเอง ขอให้สู้จนถึงวันของเรา ขอให้สิ้นซึ่งความเจ็บปวดจากคำดูถูกทุกประการด้วยเทอญ
สา
สาธุ